ฝนตกโปรยๆนะครับแกล้งพี่บีอีกแล้วครับนะครับพี่ฝนนะครับ ตกไม่รู้เวลาฟ้าแจ้งจางปางมึงก็ตก ไม่รู้จะแกล้งกันไปไหนนะครับเวลาจะไลฟ์สดทีไรเนี่ยนะครับ โอ้โหตกโปรยๆนะครับ เลยต้องเอามาไลฟ์ในร่มกันนะครับวันนี้ กับรถของน้องขวัญนะครับ X Series Cab คันนี้นะครับ แต่งสวยๆนะครับล้อไม่ล้นครับลำนี้ล้อไม่ล้นนะครับ ล้อไม่ล้นนะครับพอดีซุ้มนะครับนี่ครับ8 นิ้วครึ่ง4 ล้อครับ N5 SRR นะครับ ยาง245/45นะครับไม่ล้นนะฮะนี่ครับสวยๆครับ ส่วนล้อหลังนั้นยางเบอร์275/40นะครับเนี่ยครับ ไม่ล้นนะครับ N5 ล้อแท้หนุ่มเม้งนะครับ ล้อเบาเทคโนโลยี Performing นะครับ8 ครึ่งนะครับไม่ล้นนะครับย้ำนะครับเนี่ยครับ พอดีซุ้มเลยครับ นะสวยครับ รอ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบกันวันนี้กับวันหยุดนะครับของใครหลายหลายคนนะ ดูรถแต่งกันครับนี่รอส่งมอบนะครับรอส่งพรุ่งนี้ที่โชว์รูมนะครับแล้วก็อีกลำนะครับเป็น รถของน้องมิ้นนะครับลูกค้านะครับจากปราจีนนะครับน้องมิ้นน้องโจ้นะครับ กับตัว Highlander 4 ประตูยีราฟแคะลำนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอฟังเสียงคำรามนะครับรถของน้องขวัญกันบ้างนะฮะ นี่ครับ X Series Cab นะครับ โปรดิฟฟี่วัดบูธนะครับ แจ้งเหลือเกิน เสียงลั่นดังนุ่มมากเลยนะครับบอกตรง ลั่นๆโล่งๆนะครับ ช่วงล่างจบๆนะครับ เพลาไม่งัดไม่ยันไม่ตกท้องช้างนะครับเพลาตรงเป๊ะนะครับเนี่ยครับ แก้ช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังเป็นโช้คเดิมอยู่นะฮะ สุดยอดสุดยอดสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่พศบอกไม่หยุดนะ ใช่พี่แม่งตกไม่หยุดเลยเนี่ยแกล้งผมอ่ะดูดิโหโปรยมานะ เอาดีครับน้องเสื้อพลครับสวยมากครับพี่ขอบคุณมากลูกพี่นะเข้ามาทักทายหน่อยลูกพี่ครับ ตัวนี้จะเป็นโปรฝาโปรงคาร์บอนนะครับตัวนี้เป็นลาย2นะครับของ AB Carbon นะครับแบรนด์ของผมเองนะครับ งานเนี้ยบครับเงาฉ่ำนะครับ นี่ครับ สวยหล่อคมดุนะครับนี่ครับ สำหรับ X Series นะ โปรโมชั่นก็ดาวเริ่มต้นนะครับตัวเตี้ยนะ 49,000 นะครับ 49,000 X Series รอ ผู้จัดการอยู่ไหมอยู่พี่พศอยู่ ผู้จัดการวันนี้ นะครับเดี๋ยวโดนสคบตรวจอยู่นะครับลูกน้องนะครับไม่ยอมหยุดให้ลูกน้องนะครับพาลูกน้องมาทำงานนะครับวันนี้นะครับผู้จัดการนะครับ <laughs> กรมแรงงานเข้านะ ไม่ใช่สคบ รอนะครับหน้า2หลัง4ครับสเปคโหลดนะครับ ลำนี้รถน้องขวัญนะครับ FC จากราชบุรีใกล้ๆนี่เองนะครับ หน้า2หลัง4ระยะประมาณนี้ครับ4นิ้วสอดนะครับมีเหลือนะครับเนี่ยครับ4นิ้วสอดมีเหลือนะครับ หน้า2หลัง4สเปคสวยๆ นะครับ กับ X Series โปรดาว 49,000 ผ่อนเดือนประมาณ 9,800 นะครับ ยางเบอร์245ครับพี่กิติพลนะครับ ยางหน้า 245/45 ยางหลัง 275/40 นะครับ ล้อออฟ8นิ้วครึ่งนะครับ ทั้ง4ล้อเลยนะครับไม่ล้นนะครับถ้าใครกลัวตำรวจนะครับก็เล่นสเปคนี้ไปเลยครับ เนี่ยฮะ X Series เนาะ ไม่หยุดตกเลยแม่งแกล้งอ่ะดูดิ
คนมันดวงไม่ดีไง
อุตส่าห์ขับรถมาไกลจาก
วันนี้มันพระไงคนอะไรก็ไม่ยอมมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็เป็น
บรรพระ จริงเหรอวะ อ่ะดูต่อครับลำนี้ของน้อง
นี่ล้ออะไร
น้องมิ้นฮะ
ไม่ล้ออะไร
ล้อรถ
โอเค
<laughs> อ่ะ
จองรถก่อนจองรถก่อน
ฮะจองรถเหรอ
สีขาวรุ่นนี้แหละ
ลูกค้าผมเปล่า
ไม่รู้เขาแบบนี้เมื่อกี้ที่เดินมาดูอ่ะ
เขาจะมาซื้อกับผมเปล่า อ่ะดูลำนี้ครับสำหรับ รถของน้องมิ้นนะครับ FC จากปราจีนเป็นตัว4ประตู Highlander ตัว Z นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นแป๊บๆนึงนะครับพอดีรถขึ้นสไลด์อยู่นะครับรถของ อันนี้เป็นรถของพี่หนึ่ง นะครับ FC จากภูเก็ตนะครับเดี๋ยวไปส่งที่ตังนะครับบ้านอยู่ตังบ้าง เดี๋ยวขึ้นเสร็จแล้วพี่วานถ่ายรูปให้ทีนี่
ถ่ายรูปตอนขึ้นสไลด์ใช่ไหม
เฮ้ยตอนนี้ก็ได้เนี่ยตอนที่กำลังเตรียมจะขึ้นแล้วก็ตอนที่ขึ้นเสร็จแล้วนะ พอดีลูกค้าฝากมา
ได้เดี๋ยวส่งให้พี่
อันนี้เตรียมไปภูเก็ตนะครับคันนี้ไลฟ์ไปแล้วนะครับของพี่หนึ่งนะครับ มาดูรถของน้องมิ้นต่อครับ ของน้องมิ้นนี่จะเป็นฝามอนซ่านะครับ ฝามอนซ่า นะครับจริงๆในโปรเนี่ยโปรดาว 79,000 ถ้าเป็นฝามอนซ่าต้องเพิ่มตังค์นะครับ ในโปรจะเป็นตัวฝา AB Carbon นะครับงานผมเองนะครับลาย F1 เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอามอนซ่าก็เพิ่มส่วนต่างนะครับประมาณ 5,000 นะครับ สี่ประตูเกรด Z นะครับสีขาวมุกนะครับ ลำนี้ ยางก็ซิล่านะครับอันนี้ก็ ลูกค้าเพิ่มเองนะไม่ได้อยู่ในโปรนะครับก็ซิล่าก็เพิ่มประมาณ 3,000 บาทนะครับ ยางเบอร์ 255/55 นะครับล้อ N5 SE นะครับล้อเบาหนุ่มเม้งนะครับเงาเงาแบบนี้นะครับปิดดุมไทเทนะครับรอๆนะ โหลดหน้า2นะครับหลัง4นะครับ สวยๆ เอาสวัสดีครับพี่บิ๊กครับสวัสดีพี่พนิษพลรถสวยขอบคุณมากลูกพี่นะครับสวัสดีครับพี่ลีดโบยบินนะครับโคตรหล่อเลยครับโอเคนะครับลูกพี่หน้า2หลัง4นะครับ ก็ซิล่า 25/55 นะครับ คันนี้ช่วงล่างมีแก้เพลาให้นะครับแก้เพลาแล้วก็ เพิ่มโช้คมานะครับ เพิ่มความหนึบ การยึดเกาะถนนที่ดีนะครับแก้อาการย้วย นะครับ แล้วก็ท่อตัวนี้จะเป็นท่อแบบมีพักกลางนะครับ เสียงมันก็จะออกแบบนุ่มๆนะครับไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่นะครับ สำหรับช่วงล่างนี่เลยนะครับ เพลานี้แก้จบแล้วนะครับผมเพลาตรงเป๊ะเลยนะครับนี่ครับ เพลานะครับก็จะเป็น ท่อนเหล็กสีดำเนี่ยครับกลมๆเนี่ยนะครับเป็นตัวเพลาเนาะถ้าใครยังไม่รู้นะครับยาวๆเนี่ยครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับเป็นตัวแก๊ปหลังมอนซ่าลาย F1 นะครับเนี่ยครับ แก๊ปหลังมอนซ่าลาย F1 นะครับ รอ แก๊ปหลังมอนซ่าลาย F1 ภายในนะครับมีดิฟฟี่นะครับ248นะครับ OBD2 โอ้โหสีนี้สวยเว้ยเฮ้ย เขียวอมฟ้า เออว่ะสีนี้โคตรเท่เลย นะครับ แล้วก็ น้องมิ้นเพิ่มจอ ZD นะครับเพิ่มจอ ZD นะครับ เพิ่มจอ ZD นะครับแล้วก็ขาดิฟฟี่นะครับเพิ่มต่างหากนะครับเป็นขาไทเทนะครับ เนี่ยครับใครอยากดูงานขาดิฟฟี่บ้างนะครับ เนี่ยครับ สวยนะ ดูแบบ มันพรีเมียมดีอะนะครับ ถ้าใส่ขาไทเทนะ ขาไทเทก็ราคาไม่แพงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับประมาณนี้นะครับ ขาไทเทนะครับ พร้อมกับตัววัด boost ตัวใหม่นะครับที่จัดให้ในโปรโมชั่นนะครับ เปลี่ยนจาก Auto Master นะครับเป็นตัว R4 นะครับวัด boost ผมได้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวนั้นนะมันเอาตรงๆคือมันรั่วบ่อยนะครับก็ขี้เกียจเคลมนะครับจริงๆของมันเคลมได้แหละแต่ว่าขี้เกียจเคลมนะครับใช้ R4 นะครับแพงกว่านิดหน่อยนะครับแพงกว่าประมาณ 400-500 นะครับแล้วก็ได้ หน้าไทเทด้วยนะครับขาไทเทด้วยรอๆแบบนี้นะครับ วัดบูธนะครับ60 ปอนด์นะ อ่ะทีนี้ฟังเสียงท่อบ้างนะครับท่อแบบมีพักกลาง นะครับมันก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ นี่ครับแบบมีพักกลางนะครับ ก็จะ ไม่ลั่นนะครับเพราะว่าเน้น หลบพี่จ่านะครับเข้าด่านตรวจไม่โดนแน่นอนนะครับ แต่ชอบดิฟฟี่มากเลยครับชอบมากเพราะว่า เพิ่มขาไทเทมานะครับเนี่ยครับสวยครับสวยนะ ดูพรีเมียมดูสปอร์ตหรูหราขึ้นเลยนะครับ สวยครับ ดิฟฟี่ขาไทเท สวยมาก พี่ปัญญา FC จากช่อง YouTube นะครับดูอยู่นะครับถามว่าตัว Cab 4S แต่งล้ออย่างเดียวหน้า2หลัง5ดาวเท่าไหร่ถ้าแต่งล้ออย่างเดียวอยู่ที่โปรดาว 39,000 ครับลูกพี่นะครับ โปรล้อแม็กนะครับแล้วก็จัดทรงนะครับ หน้า2หลัง4หน้า2หลัง5ได้หมดนะครับแล้วก็เอาโช้คไปคู่หนึ่งครับ Profender จบๆนะครับ ถ้าเป็นตัว Cab 4S ตัวเตี้ยเนาะพี่ปัญญานะครับ ทรงยอดฮิตครับหน้า2หลัง4นะครับอยู่ประมาณนี้ครับ4นิ้วสอดมีเหลือนะครับประมาณนี้นะฮะ2หลัง4 2หลัง3มาลืมละ <laughs> ก็เดี๋ยวรอขึ้นรถสไลด์นะครับประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ลำนี้ คันนี้ให้ทนายพี่ทนายไปส่งให้นะครับขึ้นรถสไลด์ไป นะครับ สวัสดีครับพี่วรการ สุดจริงครับขอบคุณลูกพี่นะครับ ส่วนลำนี้ของผมเองครับลำนี้นะครับ <laughs> รถเก๋ง ไม่ยันนะครับไม่ยันไม่ย้อยนะครับ ย้อยกลางแก้ให้จบๆนะครับ ไม่งัดนะครับ เนี่ยครับ ใครกลัวเรื่องเพลางัดมาดูนะครับนี่ครับไม่งัดนะครับสวยนะครับ นะแล้วก็เราก็ เสริมตัวแป้นรองปรับองศาโช้คให้ด้วยนี่ครับนี่ครับเป็นแป้นรองตัวเตี้ยนี่แหละนะครับปรับองศาโช้คนะครับทำให้โช้คมันเอียง ในระดับหนึ่งก็จะช่วยในเรื่องของ แก้การโยนตัวเวลาเข้าโค้งนะครับเนี่ยครับโช้คมันจะเอียงนิดๆนะครับเหมือนรถบรรทุก พวกคอกเนี่ยเพลานะครับที่เขาใส่กัน โอเค มาจบที่ X Series นะครับก็เดี๋ยวส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ ดีนะไม่ตกแรงอะนะครับ เงามาก AB Carbon นะครับสวยครับ งานคมมาก เข้มมากครับ เนี่ยครับ AB Carbon รับประกันเองครับ1 ปี ใช้ไป ยาวๆ ทำเอง นะครับ ถ้าใครจะซื้อก็มีขายนะครับ มั่นใจฝาของผมเองนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มฟ้า ฟิล์มฟ้าใส สวัสดีครับพี่บอยศิริวัฒน์พี่บอยศิริวัฒน์บอกว่าชอบครับ โหลด